โทรศัพท์
ครับ
เขาเรียกพนักงานทวงหนี้ทางโทรศัพท์
ครับ
ร้อยละ 80 ถึง 90เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปด่าเขาแล้วก็พรุ่งนี้คุณจะไปโทรคุยอะไรเขาเขาไม่รับสายก็จบแล้ว
อืม
อันนี้คือปัญหาใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามคุยดีๆถ้าเกิดลูกหนี้ไม่พอใจก็ต้องขออนุญาตวางสายก่อน
อืม
อันนี้คือหลัก
ครับ
นะฮะเพราะ2-3 วันต้องโทรไปที2 ทีถ้าเกิดคุณไปด่าเขาแล้วคุณจะคุยได้ไงอันนี้คือเหตุผลว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะวันหนึ่งเนี่ยนักทวงหนี้ต้องโทรเนี่ยนะฮะประมาณ120คน
ครับ อืม
ต่อคนนักทวงหนี้1คนต้องโทรหาลูกหนี้120คนต่อวัน
อืมครับ
นะหรือบางที่นะฮะถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือวันละ
ครับ
200นะแล้วถ้าเกิดเราไปด่าเขาเนี่ยแล้วพรุ่งนี้จะไปคุยกับใครถามคุณประชาจบอันนี้ที่หนึ่งอันที่สองทวงหนี้ภาคสนามมีอยู่นิดเดียว
อืม อืม
นะบริษัทใหญ่ๆที่มีพนักงานทวงหนี้ประมาณสัก 1,500 2,000 อย่างเช่นพวกอีออนหรืออะไรพวกนี้
ครับ
นะเขามีอยู่ประมาณสัก50นิดเดียว นะฮะกรณีจำเป็นโทรแล้วไม่รับสายนะฮะแล้วก็ติดต่อไม่ได้เขาก็ไปดูที่บ้าน
อืม อืม
นะเขาห้ามด่าห้ามอะไรเขาห้ามหมด
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือขออนุญาตเรียนว่าไอ้เรื่องที่ว่าด่าเดออะไรมันอาจจะมีในอดีตประมาณสักปี50แต่ปัจจุบันแล้วเนี่ยไม่น่าจะมี
ครับ อ่า ยืนยัน
100% แน่ใจครับไม่มีครับ
แน่ใจ ถ้ามี
มีเขาไล่ออกเลย อันนี้ผมเรียนเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผม
คือถามว่า
จะขออนุญาตต่อสายทางสคบนิดหนึ่งจะได้คุยประเด็นต่ออ่ะต่อฮะเชิญฮะ
ครับผมครับผม คือผมก็มองว่า คนทวงหนี้กับคนถูกทวงหนี้มีบ้างไหมที่กระทบกระทั่งมีครับแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงที่แบบไปขนาดนั้นน่ะไปข่มขู่ไปอะไรที่มันไม่ได้ตังค์คือนโยบายเราเนี่ย
อืม อืม แต่เมื่อก่อนมี
ไอ้เมื่อก่อนนี้ผมเรายอมรับเราตรงใช่ใช่
อันนี้ยอมรับกันตรงพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะเมื่อก่อนมีแต่ณวันนี้เนี่ยมันดีขึ้นผม
50 50เยอะ
ใช่เราใช่เรายกระดับคนทวงหนี้ขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ใช้คำนี้ได้ไหม อ่าครับ ครับ
แล้วกับระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ออกมากับระเบียบของนายจ้าง
อืม
ที่เขากำหนดกฎกติกามารยาทให้เราเดินเนี่ย
อืม
เราจะไปนอกลู่นอกทางทำไม
อืม
ใช่ไหมทวงหนี้ไปข่มขู่ไปด่าแต่ไม่ได้มันไม่ได้ตังค์อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
ไปทะเลาะเขาวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็ไม่กล้าโทรไปหาเขาแล้ว
ผมก็ไม่รับหรอกโทรมา
ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้ตังค์
ครับ
ใช่
ใช่ไหมไม่ได้ตังค์ผลงานก็ไม่ได้ดีเสียตังค์ด้วยถ้ายิ่งถูกร้องเรียน
เสียตังค์ด้วย อืม
นายจ้างเขาก็อาจจะยกเลิกสัญญาเอาได้
ครับ
แล้วเราจะเอาอะไรทำ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะงั้นเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะไปอย่างนั้น
อ่ะ แต่ต้องเข้าใจนะว่า
แต่ถ้าเป็นหนี้นอกระบบเนี่ย
ภาพในเก่าๆมันอาจจะฟ้องมาทำให้คนอาจจะยังไม่มั่น
อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหแต่ว่ามันปนเประหว่างหนี้นอกระบบกับหนี้ในระบบอยู่ด้วย
ใจเท่าไหร่ ครับ
ผมเสริมท่านประชาว่า
เดี๋ยวกลับมาไล่เรียงได้ไหมฮะเพราะว่าขออนุญาตไปคุยกับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับคุณนพดลเมฆเมฆาสวัสดีครับคุณนพดลครับ
ครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ถ้ากฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้จริงๆเนี่ยสคบจะทำงานง่ายขึ้นไหมครับ
โอ้จริงๆผมก็คิดว่า ถ้ากฎหมายฉบับนี้มีผลใช้บังคับนะครับเรื่องร้องเรียนที่สคบเนี่ยก็อาจจะ
ครับ
ลดลงไปหรือว่าไม่มีในเรื่องนี้นะครับ
ลดลงไปอืม
เพราะว่าผมเรียนว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี
อืม
50 51 52 53 จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็มีเรื่องร้องเรียนมาที่สคบเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการทวงหนี้เนี่ย ก็เป็นจำนวนเกือบ100 รายเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่มากที่สุดเนี่ยก็คือในช่วงปี 51 52 นะครับแต่ว่าระยะปี5หลังๆในปี 53 เนี่ยอาจจะ น้อยลงนะครับไม่ค่อยมี
อืม
แต่ว่าปัญหาซึ่งผมเข้าใจว่าทุกท่านก็คงทราบแต่ว่าพฤติกรรมการทวงหนี้มันเป็นลักษณะยังไงนะครับที่ว่า
ครับ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็ไปประจานไปข่มขู่ไปด่าทอกันเสียหายหายนะครับซึ่งก็
ครับ
ตรงนี้เนี่ยทางสคบเองเนี่ยในฐานะที่ได้รับการร้องเรียนในตรงนี้เนี่ยก็พยายามที่จะ ประสานกับทาง ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ รวมถึงตัวลูกหนี้ว่าถ้าเกิดเขาทำให้เราเสียหายจริงๆในทางอาญาเนี่ยก็ไปแจ้งความดำเนินคดีในทางอาญาไปเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ส่งให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะที่เขามี
อืม
<coughs> กฎระเบียบกำกับดูแล
ครับ
พวกธุรกิจตรงนี้อยู่แต่ว่าผมมองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกฎระเบียบตรงนั้นมัน <coughs> ขอทานโทษครับมันอาจจะไม่มีผลบังคับในทางกฎหมายนะครับ
อ๋อ
ในทางอาญามันก็เลยไม่เกรงกลัวกัน
อืม อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านก็ถือว่าเป็นบุญคุณอย่างใหญ่หลวงกับพวกลูกหนี้ทั้งหลายนะครับที่จะได้รับอานิสงส์กฎหมายฉบับนี้ด้วยครับ
อืม นั่นสิคุณนพดลมองว่ามันเหมือนกับเป็นการจะปรับระบบการทวงหนี้และการชำระหนี้ไปในตัวเลยไหมครับ
คือจริงๆแล้วโดยหลักการแล้วเนี่ย
ครับ
เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะติดตามทวงหนี้เอาได้นะครับ
ใช่
กับลูกหนี้ได้แต่ทีนี้ว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีหลักเกณฑ์ชัดเจนเพราะฉะนั้นลูกหนี้เจ้าหนี้ก็ทวงถามกันโอ้โหแบบ
ครับ นั่น
ที่มันเกิดปัญหาที่เราทราบกันอยู่เนี่ยนะครับ
นั่นสิครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปก่อนปี50ก่อนปี51เนี่ยอันนั้นหนักมากๆเลยใช่ไหมฮะ
คือช่วงปี 50 51 เนี่ยตรงนี้ผมเข้าใจว่าสคบเราก็มีเรื่อง
ครับ
ร้องเรียนในทำนองนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บางรายเนี่ยก็มีการอัดเทปกันมาแล้วก็มาด่ากันแบบเราฟังดูแล้วก็ตกใจนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้กฎหมายฉบับนี้ก็ถือว่าเป็นหลักการที่ดีนะครับที่จะคุ้มครองประชาชนนะครับ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นฝ่ายลูกหนี้เองเนี่ยเอาละเมื่อเป็นหนี้ก็ต้องชำระหนี้ตามหน้าที่ถูกไหมครับ
ครับ
ครับซึ่งถ้าไม่มีการทวงหนี้กันแบบโหดร้ายเนี่ยโดยส่วนตัวเชื่อไหมว่ามันจะทำให้การชำระหนี้เนี่ยมีผลมากขึ้น
ผมว่าคงจะไม่มีผลนะเพราะว่า พอเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยลูกหนี้ก็ไม่อยากที่จะไปพูดคุยอะไรด้วยแล้ว
อืม
นะครับก็ อาจจะต้องไปใช้สิทธิทางศาลกันไปนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่หรือบางรายก็ต้องไป แจ้งความดำเนินคดีอาญากันนะครับเพราะฉะนั้นการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
เกิดขึ้นได้ยากนะครับ
อืม ครับคดีส่วนมากทางสคบได้เข้าไปดูแลยังไงบ้างครับ
คือตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเราเองเนี่ยเราเห็นว่าเราไม่มีกฎหมายที่จะเข้าไปคุ้มครองตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับ
การทวงหนี้ซึ่งเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ทวงหนี้แต่ว่าประเด็นที่เขาใช้วาจาใช้
อืม
วิธีการอย่างอื่นที่ ทำให้ผู้ บริโภคหรือลูกหนี้เนี่ยเสียหายเนี่ยก็อาจจะไปแจ้งความเป็นคดีในทางอาญากันไป
อ๋อมันจะเข้าอาญาไปหมดอืม
นะครับ ครับในเรื่องของการโชคหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าหมิ่นประมาทนั้นตรงนั้นครับก็ไปให้ลูกหนี้ไปดำเนินคดีกัน
ครับ
ในแจ้งความดำเนินคดีกันไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็เห็นว่าถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในการกำกับดูแลหรือเป็นเรื่องของธนาคารที่อยู่ในการกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เราก็ส่งเรื่องให้ธนาคารแห่งประเทศไทยไป ตรวจสอบกำกับดูแลตรงนั้นอีกชั้นหนึ่งครับ
อืม ครับอ่ะเอาละมีอะไรจะฝากไหมครับสำหรับลูกหนี้แล้วก็บรรดาบริษัททวงหนี้ทั้งหลายเรื่องมันจะได้ไม่ต้องไปอยู่ที่สคบเนี่ย
ครับผมเองผมก็คิดว่าเท่าที่ฟังก็คงมีหลายๆส่วนที่ให้ความสำคัญแล้วก็ให้การอบรมกับ บรรดาผู้ที่ทำหน้าที่ติดตามตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็เห็นว่าก็ทำดีอยู่แล้วนะครับและปัจจุบันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้ก็คงสคบเองแหละก็เห็นชอบนะครับที่รับหลักที่เห็นชอบที่ให้มี
อืม ครับ
กฎหมายฉบับนี้นะครับแล้วก็ได้ทำความเห็นไปที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเห็นว่าเห็นชอบในหลักการฉบับนี้นะครับแล้วก็
อืม
อยากจะให้กฎหมายฉบับนี้ออกมาเร็วๆนะครับก็เพื่อคุ้มครองประชาชนนะครับ
ครับ ครับอ่ะเอาละครับรบกวนแค่นี้ก่อนครับท่านรองขอบพระคุณมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาละเรากลับมาต่อทางสคบก็บอกโอเคนะน่าจะใช้ได้ ทางยังไงดี
ผมยืนยันเลยผมในฐานะเป็นอาจารย์สอนนะฮะสอนเกือบทุกสถาบันฮะ
ฮะ ครับ
มั่นใจเลยว่าเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมีน้อยมากมันมีหนักๆก็คือช่วงปี 50อันนี้หนัก
ปี50 ก่อนหน้านั้นสิ
ก
ก่อน่นะ
อนฮะประมาณถึงประมาณ 50
ยุคผมจำได้ว่ายุคเริ่มต้นของการเริ่มทวงหนี้เนี่ย
ครับ ครับครับ
อันนั้นอย่างโหดเลย
คือที่หนักสุดเนี่ยก็คือช่วง
ครับ
อ่า
50มากแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเบาและตอนนี้ไม่มีแล้วก็ผมเสริมนิดนึงที่บอกว่าไปแฟกประจานไปด่าไปอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่พวก
อันนี้มีผลแล้ว อืม อืม
สถาบันการเงินแล้วก็ไม่ใช่พวกบริษัททวงหนี้ประเภทอย่างเงี้ยซึ่งมีประมาณ20บริษัทเนี่ย
อืม อืม จากทั้งหมด
แต่มันเป็นอีกประเภทอีกแบบหนึ่งคือพวกซื้อหนี้ขาดเลย ซื้อขาดไปเลยซื้อแบบขาดไปเลยเช่นสมมุติว่าซื้อยี่ห้ออะไร
อ๋อ
ซื้อนี่ไปบริหารเอง
ก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็ไปบริหารเอง
แล้วไปทวงเอง
อืม
ขาดไปเลยแต่มันยังมีชื่อไอ้ตราสินค้าของยี่ห้อเข้าไป
อืม
ไอ้พวกนี้คือโหด
รู้สึกกฎหมายเชษก็มีการซื้อเหมือนกันนี่ครับ
โหด อะไรนะฮะ
นะครับอันนี้ก็คือแบบเป็นพวกซื้อขาดไปเลยคนละประเภทกับที่เรากำลังสนทนา
คือตกลงจะให้ผมเข้าใจว่ามีสองอย่าง
มี3ครับอันแรกก็คือผู้ให้สินเชื่อเช่นพวกอีออนอีซี่
มีสาม
จ้าง
บาย
อ่า
อันนี้คือผู้ให้สินเชื่อโดยตรง
อันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับไม่มีเขาไม่กล้าอยู่แล้วเพราะเขาทวงไม่เกิน90วันหรือ 120พอหลังจาก120ส่งให้คุณประชา
อ่าครับ ครับ อ่า
คุณประชานี่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาจะมี Code of Conduct
อ่าครับ
ครับ
มีนโยบายซึ่งสำคัญกว่า
ครับ อืมอืม
เกี่ยวกับเนื้อหา
ว่าคน ครับ
อืมอืม
เป็นอันนี้ไม่มีปัญหา
คือจะคุยดีอะเอาง่ายๆ
ดี
ครับ
อืม
คืออาจจะ แรงกว่าทางนี้หน่อย
ครับ
ทางพวกอีออนอีซี่บายหน่อยทางนี้อาจจะแรงขึ้นเพราะมันเกิน90วันเนี่ยพูดก็ต้องเสียงดัง
อืม อืม
อันนี้ธรรมดาแต่ว่าต้องสุภาพ
ครับ ครับ
คราวนี้พอเลยจากชุดนี้ไปเนี่ยคือทวงไม่ได้แล้วเช่น180วัน1ปี2ปีมันไม่ได้เขาต้องขายทิ้งไอ้กลุ่มที่ 3ไอ้พวกนี้โหดฮะ
อืม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะ
มีครับ ไม่
จริงๆ
ไม่เกี่ยวกันนะ
เกี่ยวกัน
จริงๆผมก็เสริมให้นิดนึงว่า
ครับ
ธนาคารที่เขาขายหนี้ให้กับ บริษัทข้างนอกไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของต่างชาติก็มีเข้ามาซื้อนะครับ
ครับ
จริงๆเขาก็คำนึงเหมือนกันว่า
อืม
ต้องเอาหนี้เขาไปทวงแบบโหดๆก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่ายังไงก็ยังอยู่ในแบรนด์เขาอยู่ยังทวงภายใต้ยี่ห้อเขาอยู่เขายังต้องรักษาอยู่แต่ว่าผมไม่รู้อาจารย์พูดในแง่ของหนี้ประเภทไหนบ้าง
อืม ครับ อืม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลคราวนี้
เดี๋ยวอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นในระบบ
พวกซื้อหนี้ไปปุ๊บเนี่ยนะซื้อไปเสร็จแล้วขาดนะไปปล่อยอีกหลายต่อ
อ่า
ก็ควบคุมไม่ได้อันนี้คือปัญหาใหญ่
อ่าคุณสุชาติฟังแล้วเราจะเอายังไงกันดีในฐานะลูกหนี้เนี่ย
ก็มีจริงๆนะครับอย่างที่อาจารย์เดชาได้พูดไว้นะครับก็คือมีการซื้อหนี้แต่ถ้าถามว่าซื้อตรงนี้ไปซื้อหนี้ราคาถูก
อืม
ต้องถามว่าซื้อกี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์ว่ากันไปเลยแต่เวลาทวงเต็ม
อืม อืม
100% นะครับที่ผ่านมา
อันนี้ตัวเลขไม่ค่อยปรากฏใช่ไหม
พอที่จะทราบอยู่ว่าประมาณ 20-25 ถ้า
อืม
ถูกไหมฮะ
หมายถึงว่าถ้าหนี้ 10,000ก็ขาย2,000
แต่สมมติว่า 100,000นะฮะก็คือซื้อกัน 20,000 25,000นะครับแล้วทวงก็ทวงแสนไว้ก่อน
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
ประมาณนั้นแหละครับ
ไปบริหารความเสี่ยงเอง
ส่วนเกินคุณเอาไปอืม
ครับ
จะผมเสริมท่านนิดนึงก็สังเกตง่ายๆก็จะเขียนว่าโอนสิทธิเรียกร้อง เวลาได้รับใบทวงหนี้จะเป็นลักษณะโอนสิทธิเรียกร้องครับ
อืม
การถ้าเกิดว่ามีการลดหนี้ให้จริงๆเนี่ยบอกเหมือนกับสำนักกฎหมายเนี่ยช่วยแล้ว
อืม
ลดให้เหลือครึ่งเดียวแต่ซื้อหนี้มานะครับซื้อมา
อืม จริงๆเขาได้กำไรอยู่แล้ว
กำไร
อืม
ครับ
เข้าตัว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อันนี้ผมเสริมให้อีกนิดดี
อันนี้เข้าใจรู้เรื่องบริหารความเสี่ยง
เชิญได้เชิญฮะ
กว่าว่า เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกิจการทำการค้าทุกอย่างเนี่ยนะ
ครับ
มันต้องอยู่บนพื้นฐานของต้นทุนและกำไร
ถูก
มันต้องมีทุนแล้วก็มีกำไร
แต่มันต้องเป็นธรรมด้วย
เป็นทำด้วยใช่ซื้อส้มมาหนึ่งเข่ง
ครับ
นะครับถ้าเกิดมันเน่าไปบ้างเนี่ยนะฮะไอ้ส่วนที่เน่าก็มาจุนเจือไอ้สิ่งที่ดี
อืม
การซื้อหนี้หรือขายหนี้หรือการทวงหนี้ก็แล้วแต่
อืม
ถามว่าผู้บริโภคกระทบอะไรต้องถามตัวเองว่าตอนไปกู้เข้ามากู้มาเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับกู้มา 10,000 ส่วนเขาจะซื้อขายกันเปลี่ยนมือกันอาจจะซื้อมา
ครับ
5,000 นะครับเขาก็ต้องทวง 10,000 เพราะคุณไปกู้เข้ามา
อืม
10,000 ส่วนเขาจะลดลาวาศอกให้คุณเหลือสัก
อืม
8,000 9,000 นั่นก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้เพราะสิทธิและหน้าที่ของลูกหนี้ยังเหมือนเดิม
ครับ เข้าใจคือมันต้องชำระหนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณชูชาติถ้าเราจะชำระหนี้
นะครับ ครับ
ครับ
โดยที่ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบเกินไป
ครับ
ควรจะทำยังไง
ก็จริงๆการซื้อขาย